จากสมาธิหนึ่งมีความรู้พื้นฐานดี สองชอบคบหาสมาคมกับผู้อื่นเสมอ ถ้าไม่คบหาสมาคมกับคนอื่น พื้นฐานใช้ไม่ได้ อยู่แต่ในเบื้องบ้านของตัวเองไม่มีพวกพ้องไม่มีพี่น้องเลยเหรอ จะมีความรู้พื้นฐานได้ยังไง บางคนไม่เอาพวกเลยไม่เอาใครเลยเหรอ รับรองไปไม่รอดสามมีสมาธิดีไม่คิดหลายเรื่องในขณะเดียวกัน สี่เป็นนักสังเกตที่ละเอียดละออมากเป็นคนมีความสังเกต ไปไหนชอบสังเกตสังกา ไม่ใช่หยาบคายนะ นี่คนมีสมาธิดีจะสังเกตเก่ง จะดูว่าใครสวยไม่สวย มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเนี่ยคนสังเกตเก่ง คือคนมีสมาธิดีคนไม่มีสมาธิไม่สังเกต ว่าใครดีชั่วประการใด บางทีแต่งตัวปอนๆคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่งตัวสวยๆคิดว่าเป็นคนดีเข้าใจอย่างนี้เหรอใช่ไม่ได้ ต้องสังเกตให้ลึกซึ้งเหมือนรจนายาใจ เห็นเงาะป่าเป็นสังทอง มีปัญญาอย่างนี้สิ ถึงจะถูกต้อง เป็นนักสังเกตที่ละเอียดละออมาก สี่ห้ามีมโนธรรมที่จำชัด เห็นอะไรทำอะไรทำให้มันชัดเจนอย่าให้มัวหมอง อย่าให้เศร้าหมองทำอะไรมันชัดเจนหน่อยได้ไหมให้โปร่งใส ใจก็ซื่อมือก็สะอาดทำอะไรเฉียบขาดเป็นธรรมได้ไหม ห้าหกมีความจำแม่นยำมีความจำแม่นยำมากคือคนมีสมาธิแต่คนไม่มีสมาธิความจำไม่แม่นยำแน่นอน จำอะไรผิดผิดพลาดพลาด ไม่มีความจำแม่นยำสมาธิไม่ดี เจ็ดกล้าคิดกล้าทำ คนมีสมาธิจะกล้าคิดกล้าทำทันทีจะไม่กลัว จะกล้าทำงานโดยไม่ยัน จะได้ดีๆทุกคน กล้าตัดสินใจได้เด็ดขาด คนที่กล้าตัดสินใจไม่ได้คนไม่มีสมาธิคนว้าเวคนละหลวมเลาะแหละเหลวไหล ขึ้นหัวหลวงขาวตัดสินใจไม่ได้